จังหวัดพะเยา เดิมมีชื่อว่า ภูกามยาว หรือพะเยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด และต่อมาได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการ เป็นจังหวัดลำดับที่ เจ็ดสิบสอง ของประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ คำขวัญประจำจังหวัดคือ กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงำเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม จังหวัดพะเยาแบ่งการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ ได้แก่ เมืองพะเยา จุน เชียงคำ เชียงม่วน ดอกคำใต้ ปง แม่ใจ ภูซาง และภูกามยาว นอกจากนี้ จังหวัดพะเยายังมีศักยภาพเชิงพื้นที่สำคัญคือ จุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวก ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางด้านการค้า การลงทุน และยังเป็นจุดเชื่อมโยงระบบโลจิสติกส์ไปยังกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส และอาเซียนอีกด้วย สอง บริบทด้านเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี เศรษฐกิจของจังหวัดพะเยา ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนด้วยภาคการเกษตร โดยมีพืชเศรษฐกิจหลักคือ ข้าว ข้าวโพด และลำไย ในด้านการท่องเที่ยว จังหวัดพะเยาโดดเด่นในเรื่องการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติ โดยเฉพาะกวานพะเยา และวัดสำคัญต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และยังมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลาย เช่น ไทลื้อ ยาง หรือกะเหรี่ยง เย้า และม้ง ซึ่งล้วนมีมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เข้มแข็ง ถือเป็นทุนสำคัญในการจัดการเรียนรู้ของจังหวัด ในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จังหวัดพะเยามีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยี หรือที่เรียกว่า Digital Divide โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งยังเป็นความท้าทายสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ดิจิทัล สุดท้าย ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดพะเยามีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ และยังมีแหล่งน้ำสำคัญคือ กวานพะเยา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ และเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศ และวิถีชีวิตคนพะเยา ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของบริบทและสถานการณ์ของจังหวัดพะเยา ที่มีผลโดยตรงต่อการกำหนดแนวทางส่งเสริมการเรียนรู้ในระยะต่อไป ข้อมูลพื้นฐานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยในระยะแรกใช้ชื่อว่า ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดพะเยา ปัจจุบันใช้ชื่อว่า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานแห่งนี้มีศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจำนวน เก้า แห่ง ครอบคลุมทุกอำเภอในจังหวัดพะเยา ที่ตั้งอยู่ที่ เลขที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า หมู่ สิบเอ็ด ถนนพหลโยธิน ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา รหัสไปรษณีย์ ห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ข้อมูลหน่วยจัดการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ในสังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา มีหน่วยงานและแหล่งเรียนรู้ในสังกัดดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ เก้า แห่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล หกสิบแปด แห่ง ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สิบสาม แห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัด หนึ่ง แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี สอง แห่ง ห้องสมุดประชาชน หก แห่ง ข้อมูลผู้เรียนภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทั้งหมด มี ห้าพันเก้าสิบเก้า คน โดยแบ่งตามระดับการศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษา ห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สองพันหกร้อยแปดสิบสอง คน และจำนวนผู้พิการ รวมทุกระดับ เท่ากับ สองร้อยสิบเก้า คน
ด้านบุคลากรดำเนินการบริหารงานบุคคลดังนี้ ในส่วนที่ หนึ่ง การเลื่อนวิทยาฐานะ มีข้าราชการครูที่ได้รับวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ หนึ่ง ท่าน และมีข้าราชการครูขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการอีกหนึ่งท่าน และส่วนที่ สอง อัตราตำแหน่งว่าง สิบ อัตรา คือ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด หนึ่ง อัตรา ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ สอง อัตรา ตำแหน่งศึกษานิเทศ หนึ่ง อัตรา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษา สามสิบแปด ค วงเล็บ สอง ประเภทบรรณารักษ์ สอง อัตรา ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ สอง อัตรา และตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำสสช สอง อัตรา ทั้งนี้ดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ เป็นตำแหน่งนักวิชาการศึกษา หนึ่ง อัตรา และตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำสสช จากกลุ่มบริการเป็นกลุ่มบริหารทั่วไป หนึ่ง อัตรา และอีกหนึ่งอัตราอยู่ระหว่างบรรจุแต่งตั้ง
สอง งบประมาณของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา ได้รับการจัดสรรทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสามล้านสี่แสนสามหมื่นหกร้อยสิบหก บาท ผลการเบิกจ่ายสะสมจนถึงปัจจุบัน คิดเป็นเงิน สิบหกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท หกสิบห้า สตางค์ หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ
แปดจุดสอง โดยมีงบประมาณคงเหลือสุทธิ สิบเจ็ดล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบห้า สตางค์ โดยมีผลการเบิกจ่ายดังนี้ งบบุคลากร เบิกจ่ายแล้วร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด งบดำเนินงาน รายจ่ายประจำ เบิกจ่ายแล้วร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดสาม งบดำเนินงาน ลงทุน ดำเนินการผูกพันแล้วคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย งบอุดหนุน เบิกจ่ายแล้วร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่สาม งบลงทุน เบิกจ่ายแล้วร้อยละ สี่สิบแปดจุดหนึ่งสาม เงินอุดหนุนพักเบิกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ใช้ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดำเนินการเบิกจ่ายไปแล้วร้อยละ ห้าสิบจุดเก้าหก และงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น ดำเนินการเบิกจ่ายและผูกพันแล้ว คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร จะได้เร่งรัดการดำเนินโครงการ และเบิกจ่ายงบประมาณคงเหลือให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ต่อไป สาม ด้าน งานตามจุดเน้น การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด มีผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าเจ็ด จากนักศึกษาที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสาม คน และมีนักศึกษาที่ยังไม่สำเร็จการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสี่สาม ในภาคเรียนปัจจุบัน มีนักศึกษาลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน แบ่งเป็นนักศึกษาเก่า สามพันแปดร้อยหกสิบ คน และนักศึกษาใหม่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด คน จำแนกประเภทผู้เรียนได้ดังนี้ นักศึกษาปกติ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน และนักศึกษาผู้พิการ สองร้อยยี่สิบสอง คน สถิติผู้สำเร็จการศึกษาย้อนหลัง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จนถึงปัจจุบัน พบว่ามีแนวโน้มของอัตราการสำเร็จการศึกษาที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด มีอัตราความสำเร็จอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเจ็ด ซึ่งสูงกว่าปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ สกรประจำจังหวัดพะเยา ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนการจัดการศึกษาภายใต้สโลแกน เรียนดีมีคุณธรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้เรียนในทุกระดับต่อไป
ข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือของประชาชนไทย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลการสำรวจ โดยสรุปสัดส่วนภาพรวมของจังหวัดพบว่า มีกลุ่มเป้าหมายที่ไม่รู้หนังสือ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดสองสอง และกลุ่มผู้ลืมหนังสือ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ซึ่งจะนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้เป็นฐานข้อมูลในการกำหนดแนวทางยกระดับอัตราการรู้หนังสือ และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาต่อไปค่ะ
โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนที่หลุดออกนอกระบบการศึกษา โด Zero Dropout จังหวัดพะเยา ดำเนินการสำรวจข้อมูลจากฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก คน และติดตามและจำแนกสถานะเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือ โดยพบเยาวชนที่ประสงค์จะเข้ารับการศึกษากับหน่วยงานสกรโดยตรงจำนวน ห้าสิบหก คน และยังมีกลุ่มที่ไม่ประสงค์เข้าสู่ระบบโรงเรียนปกติ แต่ต้องการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพตามความถนัด ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่สกรต้องเข้าไปจัดกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความต้องการ
จังหวัดพะเยา เป็นพื้นที่ที่มีทุนทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาด้านขนมไทยโบราณที่โดดเด่น ขนมเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของชุมชนล้านนา วัตถุดิบท้องถิ่น และพิธีกรรมสำคัญต่างๆ ซึ่งสามารถนำมาพัฒนาให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในระดับพื้นที่ได้ เพื่อสร้างคุณค่าทางวัฒนธรรม ควบคู่ไปกับการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และยังสอดคล้องกับนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะอาชีพ การสร้างงาน สร้างรายได้ และการยกระดับการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลพื้นฐานในพื้นที่
จนสามารถรวบรวมรายชื่อขนมไทยโบราณ ภายใต้ชื่อ Sweet Heritage ขนมไทยโบราณ by สกรพะเยา ได้ทั้งหมด สิบสอง ชนิด ได้แก่ ขนมดอกซ้อ ข้าวปุก หรือโมจิดอย ขนมวง ข้าวแคบโบราณ ขนมอั่วน้ำอ้อย ขนมปาด ขนมศิลาอ่อน ข้าวต้มหัวงอก ขนมเกลือ ขนมข้าวต่อน้ำอ้อยโบราณ และขนมเทียน ขนมไทยโบราณทั้ง สิบสอง ชนิดนี้ ล้วนสะท้อนคุณค่าและความโดดเด่นของภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดพะเยาอย่างชัดเจนค่ะ
ซึ่งสถานศึกษาทั้ง เก้า แห่ง ได้ร่วมกันวางแผนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยพัฒนากิจกรรมให้อยู่ในรูปแบบของหลักสูตร และการฝึกอบรม ที่เน้นการเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านวัฒนธรรม อัตลักษณ์ท้องถิ่น และทักษะอาชีพเข้าด้วยกัน กิจกรรมเหล่านี้ใช้ขนมไทยโบราณ เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดคุณค่า และเรื่องราวทางวัฒนธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมให้เกิดการต่อยอดเชิงเศรษฐกิจ ในรูปแบบของอาชีพ และผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ได้ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้ไปพัฒนาและขยายผลในระยะต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นการตอกย้ำบทบาทของขนมไทยโบราณ ในฐานะซอฟต์พาวเวอร์ของท้องถิ่น ที่สามารถสืบสาน รักษา และสร้างคุณค่าได้อย่างยั่งยืนในสังคมพะเยา
ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการดำเนินงานในห้วงเวลาที่ผ่านมา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา ได้ยึดถือแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อยกระดับทักษะพื้นฐาน และสมรรถนะที่จำเป็นของประชาชนในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ตามสโลแกน ส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนในชุมชน ซึ่งมีรายละเอียดสรุปดังนี้ ด้านการเข้าถึงการเรียนรู้ ปัจจุบันมีสมาชิกห้องสมุดประชาชนรวมกว่า สองหมื่นหกพันยี่สิบห้า คน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการเรียนรู้ หรืออสกร จำนวน สามร้อยยี่สิบห้า คน เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ โครงการสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน เป็นกิจกรรมเด่นที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านสกรระดับตำบล และห้องสมุดประชาชนรวมกว่า สี่พัน คน เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์จากแอปพลิเคชันภาครัฐ เช่นไทย ไอ ดี เป๋าตัง และทางรัฐได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ได้ดำเนินการนำรถโมบายส่งเสริมการอ่านออกให้บริการในพื้นที่ห่างไกล เช่นที่อำเภอแม่ใจ อำเภอดอกคำใต้ และอำเภอเชียงคำ เพื่อปลุกพลังการอ่านและการรู้หนังสือสู่ชุมชน กิจกรรมน้อมถวายความอาลัย มีการจัดกิจกรรมสอนประดิษฐ์ริบบิ้นและโบไว้อาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง โดยผลิตริบบิ้นแจกจ่ายให้แก่ประชาชนไปแล้วกว่า เก้าพัน ชิ้น